ครับ เฮาสิพาไปไอ้เยี่ยมยายผู้หนึ่งนะครับเพิ่น นอนติดเตียงอยู่นี่แหละครับนี่อยู่บ้านหลังนี้นะครับก็มีผู้บอกมาว่า มียายนอนติดเตียงอยู่บ้านหลังนี้แล้วก็ อายุหลายแล้วล่ะครับ แล้วสื่อยายคำสิไปถามมึงว่าแล้วเป็นจังไดนะครับมาเป็นจังไดมาจังไดนะครับ ก็เลยสิพาเขาไปเบิ่ง นะครับบ้านยายคำ ครับแล้วก็มีหลานอยู่นำอยู่ผู้หนึ่งอยู่นะครับ ไปสอบถามแล้วเบิ่งกันเด้อ นะครับ สอบถามแล้วเบิ่งกันขออนุญาตได้ยายเด้อ
อืม
ไปเล่นน้ำเน อ๋อ ยายอยู่จังซี่นะครับยายก็นอนอยู่จังซี่
นอนอยู่จั่งซี้ล่ะ มันไปไสบ่ได้
ครับไปบ่ได้มาบ่ได้ ลูกหลานก็นอนเฝ้าอยู่นี่นะครับ
อืม
ความเป็นอยู่นะครับ
อืม
ปกติยายอยู่นี่กับผู้ใด
อยู่กับบักอันนี้ล่ะกับพ่อมันพ่อมันหม้องไปไสมันไปเฮ็ดงานให้อยู่ไส้
โอ ไอ้มีมีหลานชายบ่
หลาน
เฝ้าหลานหลานต้องเฝ้าอยู่ตลอดแม่นบ่
แม่น
อ๋อ ยานหลานต้องเฝ้ายายตลอดนะครับ
อืม
อันนี้เพราะว่ายายก็ต้อง อยู่อยู่เตียง
อยู่เตียง
บ่ไปไสมาไสบ่ก็ต้องมีผู้เฝ้านะครับเพื่อว่าหากับข้าวกับน้ำให้กินข้าวปลาอาหารนี่
แม่น
ยายได้มาจากไส
อ่อน
ยายมีนาบ่
มีอยู่หั้นบ่ได้เฮ็ดเด้
เออ
นี่ก็ได้
โอ้บ่ได้เฮ็ด
อืม
เพราะว่ามันมันยากบ่
เออบ่มีผู้เฮ็ดอยู่
บ่มีผู้เฮ็ดให้กินน้อ
อืม
อืม ยายกินข้าวแซ่บบ่
กินแซ่บอยู่ข้าวก็ได้
พอกินแซ่บอยู่ เอ่อ ยายยายนอนอยู่จั่งซี้ได้จักปีแล้ว
นอนอยู่ปีนี้ล่ะ
อ๋อ
ได้ บ่แม่นได้เดือนแล้วบ่
อ๋อปกติก็ไปได้มาได้อยู่แม่นบ่
แม่น
ได้ได้เบี้ยคนพิการบ่ยาย
อันได้อยู่
คือได้ประชารัฐบ่
ภาษาบ่นั่นล่ะ
อืม
ได้ก็ได้
อืมได้เงินประชารัฐพอได้ใช้อยู่เนาะได้ซื้อกับข้าวกับน้ำกินอยู่แม่นบ่
เออ
อืม ข้าวปลาอาหารก็แม่นลูกหลานนำให้กิน
แม่น
นะครับ ยายยายมีลูกสาวจักคน
มีลูกสาวอยู่ตอนนี้ก็อยู่กรุงเทพพู้น
โอ้ เขาอยู่กรุงเทพเนาะ
สองคน
เออ แล้ว
แล้วมีอีกหนึ่งอยู่
เงิน เอ่อเงินค้ำกำแก้วเงินพวกเงินพวกค้ำนี่ทองนี่ เขาเจ้าใส่มาให้บ่เอามาให้บ่เอาไม่ใส่บ่
มันก็ฝากมาให้อยู่ลูกก็ได้
อืมฝากมาให้อยู่เนาะพอได้ใช้ได้กินอยู่เนาะ เออยายลำบากบ่
ว่า โอ้ยลำบากอยู่เด้ไปบ่ได้บัดนี้
ลำบาก เออไปบ่ได้เนาะ
อืม
คือก็ลำบากเรื่องว่าไปบ่ได้เนาะยายเนาะเงิน
แม่น
เงินทองของขาวนี่ลำบากบ่พวกมีเงินใช้หลายบ่
ลำบากอยู่
เออ
หลังเงินก็ได้
เออ
ลูกเขาฝากมาให้ก็ยังได้ใช้ล่ะ
ครับ
เขาบ่ให้ก็บ่ได้ใช้ล่ะ
อืม อืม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  การอยู่การกินก็ธรรมดาเนาะยายเนาะ
อืม
เฮาคนบ้านนอกคอกนาเนาะอยู่บ้านนอกเนาะ
อืม
หาอยู่หากินก็ลำบาก
ลำบากอยู่
ครับลำบากหลาย นะครับเดี๋ยวนี้ยายก็นอน ติดเตียงให้ว่าเป็นผู้ป่วยติดเตียงซะ นะยายเนาะ
แม่น อืม
อ่า อยู่จั่งซี้ล่ะ ข้าวปลาอาหารก็ต้องมีคนได้ป้อนได้กิน
ก็บ่มีแล้ว
หามาให้กิน
ป้อนก็ได้
ครับ
เขาก็ให้กินก็ได้
เออเอามาให้กินเนาะมีผู้นี้มีผู้
เออ
เบิ่งผู้เบิ่งนี่มันบ่ต้องได้ไปรับจ้างรับยาบายเด้อเนาะยายเนาะ
บ่ได้ไปรับจ้างไส
เออมีแต่เฝ้าเฝ้าแต่คนป่วยเนาะ
บ่ได้ไปหาหยังล่ะอยู่แต่เรือนนี่ล่ะ
อื มครับ เดี๋ยวยายผมไอ้ เสียมีแนวมาให้กินเบื้องต้นเด้อผมจะเอาของมาให้จักหน่อย นะครับเดี๋ยว
อืม
พอได้นั่นซอยเหลือไปเบื้องต้นก่อนนะครับ นี่แหละครับความเป็นอยู่ของยายก็ได้ อยู่ทุ่งนานะครับอยู่ไกล กะว่าอยู่ไกล ห่างไกลความเจริญกะ คือห่าง จาก ตัวอำเภอนี่ไกลอยู่นะครับ ห่างจากตัวอำเภอไกลอยู่นะครับ ก็เลยสิเอาไอ้นั่น นี่ยายผมเอาเอานมมาให้เด้อนี่เด้อ ครับนี่นมมาให้ เอ่อผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นฝากมาหา นะครับ
อืม
เพิ่นฝากมาให้กิน ผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นฝากมาผมก็เป็นสะพานบุญเอามาให้
อืม
นะครับโมนี่ก็มาเยี่ยม มาเบิ่ง มาหาเยี่ยมผู้ผู้ป่วยติดเตียง นะครับที่ลำบากหลาย ผู้ด้อยโอกาส
ลำบากอยู่นั่นล่ะ
ครับ
มันไปไสบ่ได้มาไสบ่ได้หากินก็ยากเนาะ
อืม
ยากลำบากอยู่
ยาย กัน นี่ล่ะยายก็ ขอบุญขอบคุณ ผู้ใหญ่ใจบุญให้ให้เพิ่นแหน่เพิ่นฝากมาให้กินได้อยายเด้อ
เออ
เออให้เพิ่น
ให้กินให้อยู่ดีมีแรงซะ
อยู่ดีมีแรง เออ ครับ
ฝากมาให้กินก็ได้
ครับเพิ่นก็เป็นห่วงเป็นใยอยู่ดอกผมก็เป็นห่วงอยู่ถ้าผมก็มาตามสายบุญผมมีมีเล็กมีน้อยกินเฮากันเนาะยายเนาะ
อืม อืม
หาเที่ยมีเพิ่น
อัน
ผู้ใจบุญ
เจ้าอยู่ไส
ผมก็อยู่โพนทองนี่แหละครับ บ่ได้อยู่ไกลดอก หาลางเที่ยก็สิอาจเป็นญาติยายก็ได้ นะครับ
อ๋อ
นะครับ
เป็นจั่งใดล่ะ
กันเด้อผมสิบอกสู่ฟังอยู่ดอกครับ อันนี้ก็ คลิปนี้เนาะครับ ก็ ฮีโร่สายบุญนะครับเพิ่นเข้ามาซอยเป็นเบื้องต้นก่อนนะครับ มีนมเนี่ยล่ะมาให้ยายกินเพื่อว่าบรรเทา ความหิวจักหน่อยครับกันนะครับ มีนมเนี่ยมาให้ยายกิน เพราะว่ายายไปไสมาได้ ลูกหลานก็นอนเฝ้าอยู่ซื่อละ
เขาเฝ้าอยู่ซื่อล่ะไปไสก็บ่ได้
ข้าได้เนี่ยกลางเวียงกลางเว้นก็พอได้กิน นะครับ นี่แหละถ้าผู้ใดเห็นแล้วก็ กดไลค์กดแชร์กดติดตาม ให้นำแน่นะครับครับ อันนี้ก็ ขอขอบคุณ ล่วงหน้านะครับ
โอ
จาก
้
ฮีโร่สายบุญนะครับ
ให้อยู่ดีมีแรงเด้อ
ขอขอบคุณครับ